สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ สู่ผู้สู่คนครับ พาพี่พาน้องมื้อนี้มาเฮ็ดแกงเห็ดเผาะนะครับ พี่น้อง เห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนังครับ มีแก่มีอ่อนผสมกันไปนะครับผม เพิ่งไปเอามาจากน้องสาวทางบ้านนะครับ ซื้อมาโลบ่แพงครับพี่น้อง 300 โล 200 300 นะครับ กับเห็ดเผาะหนังเฮานะครับ <coughs> ที่มาแกงใส่หน่อไม้นะครับ พี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ มีผักอีตู่นะครับ ไว้จะใส่ แล้วก็น้ำยานางนะครับ มีบักพริกตำใส่ แล้วก็ข้าวเบือเฮา ครกสากเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมากันครับ เฮ็ดไปจั่งใดนะครับ ขั้นตอนเฮ็ดจั่งใดแน่นะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ติดตามครับผม ว่าพี่น้องนะครับ ตำข้าวเบือก่อนเด้อพี่น้องนะครับ ตำข้าวนี่ใส่น้ำ พอได้มันนั่นจักหน่อยนะครับ ข้าวเบือแล้วใส่บักพริกเด้อพี่น้อง บักพริกกะเหรี่ยงนะครับ จั่งค่อยเผ็ด ใส่บักพริกกะเหรี่ยง ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อพี่น้องนะครับ มักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อย แล้วแต่คนนะครับ ตำเข้ากันไปเลย ตำเรียบร้อยครับพี่น้อง ตำเรียบร้อยแล้วเราก็สิกดใส่หม้อเลย น้ำยานางครับพี่น้อง น้ำยานางใส่ลงไปในหม้อเลย เดี๋ยวจะค้างเตานะครับ รอหม้อเดือดเด้อพี่น้อง หม้อเดือดแล้วจั่งค่อยใส่เห็ดเผาะลงไปนะครับ ผักอีตู่เฮาล้างแล้วนะครับ ผักอีตู่ล้างแล้ว ใส่ทีหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับได้หม้อหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งนะครับไปให้ เพื่อนที่ทำงานนะครับ ผักอีตูใส่ที่หลังเลยพี่น้อง ใส่เห็ดเผาะลงไปแล้วนะครับใส่น้ำปลาร้านะครับ รสชาติ ปลาร้านัวนะครับ ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่ ผงนัวด้วยพี่น้อง ผงนัว ใส่น้ำปลานำเนี่ย คนด้วยพี่น้องไป เป็นตาแซ่บด้วยพี่น้องหอมห่วยๆนะครับ หม้อเดือดแล้วพี่น้องนะครับซิมมึงครับมาซิมมึงบัดนี้แซ่บบ่นอ หน่อไม้สดด้วยครับนี่ หน่อไม้สดนะครับแกงใส่ ซิมกันนะพี่น้อง น้ำนัวบ่ แซ่บ ได้การครับพี่น้อง พอดีเลย ขออนุญาตพี่น้องใส่ เกลืออีกหน่อย สุกแล้วบัดนี้นะครับใส่ผักอีตูด้วยพี่น้องบัดนี้ ผักอีตูเขาเตรียมไว้นะครับเด็ดลงไปเลยใส่หลายหอมๆนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สพี่น้องบัดนี้ ปิดแก๊ส พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับแกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ้อเจาะนะครับบ่ต้องใส่น้ำหลายน้ำข้นเป็นตาหน่ายนะครับพี่น้องน้ำยานางนะครับ หอมห่วยๆครับวันนี้ เป็นแกงเห็ดเผาะเที่ยวแรกของปีนะครับที่ได้กินนะครับอีก 2-3 มื้อก็สิเป็นเห็ดละโงกนะครับ ที่ได้กินเห็ดละโงกนะพี่น้อง แซ่บครับ มาครับแซ่บๆนำกันบาดนี้
ขออนุญาตย้ำถึงเรื่องเงินรางวัลอีกสักหนึ่งรอบนะครับวันนี้เนี่ยเราแข่งกัน2 แมตช์นะครับ
เด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยงกันนะครับ แกงเห็ดเผาะ
แมตช์แรกเนี่ยจะเป็นแมตช์ระหว่างคุณบัดดี้ตะวันนะครับกับคุณบีมก๊อตแมตช์นี้เนี่ยเราจะชิงหาที่ 3 ที่4เนี่ยจะไม่ได้ตังค์เลย แต่ที่ 3 เนี่ยเอาไป 2,500 นะครับ พอแข่งแมตช์นี้เสร็จเนี่ยเราก็จะไปแข่งอีกแมตช์หนึ่งซึ่งบอกไปเลยนะใน part นี้นะครับ แมตช์นั้นเนี่ยจะชิงที่ 1 ที่ 1 เนี่ยรับไปเลย 10,000 บาทที่ 2 เอาไป 5,000 ทุกคนน่าจะพร้อมหมดแล้วนะครับ
แกงเห็ดเผาะครับ
วันนี้ขออนุญาต
ไข่ปลาพี่น้อง
ปรับกติกานิดนึงนะครับ ผมไปอ่านในคอมเมนต์ มีหลายคอมเมนต์ครับบอกว่า อย่างนี้ที่แบบเทพทูมี skill ตัวละครก็โกงดิพี่ปิมอย่างนี้เขามี skin ปืนเขาก็โกงดิพี่ปิมมันหมด stack บาบาบาก็เลยขออนุญาตปิดในเรื่องของ skin ตัวละครและ skin ปืนเลย ทีนี้แหละวัดกันที่ฝีมือแบบ pure ๆโอเคนะครับผมทุกคอมเมนต์ที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์กันมา ผมเอามาปรับปรุงนะครับผมแล้วก็ทัวร์นาเมนต์ครั้งหน้า หวังว่าจะครบสมบูรณ์แบบแล้วก็สนุกมากกว่านี้ยังไงฝากท่านผู้ชมนะครับผมเข้ามาใน Discord นะครับเผื่อที่จะมีกิจกรรมในการ
กูรวยเปล่ากูจะใส่แหวนด้วยกูรวยปะ
กินข้าวพอเลย แม่โทรมาเหรอ ฮะ แม่โทรมาเหรอ
อืมฮึ
มายัง แม่ออกจากโรงพยาบาลยัง
ออกมาตั้งนานแล้ว
เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับใน Discord นะครับพร้อมนะครับ รอบนี้คือมีเงินรางวัลแล้วครับผมผู้ชนะ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
2,500 นะครับรู้สึกว่าคุณบัดดี้ตะวันเนี่ยว่ารอนานมากเลยนะผมไม่รู้ว่าแม่งตื่นเต้น
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
หรือว่ามันกลัวไม่ได้แข่งนะ ขอให้ทั้งสองท่าน